สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพญเดงัวงามคือเก่าละครับมื้อนี้พญเดสิพาพี่พาน้องออกเลาะโคกเลาะป่าครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไป รู้จักกับสมุนไพรดีๆครับ ตามหัวไหล่ปลายนาของพญเดนี่ละ นี่ครับลักษณะของเครือหมาน้อย หรือว่ากรุงเขมา นี่แหละครับ ลักษณะของมัน ใบเครือหมาน้อยจะมีลักษณะเป็นขนนะครับ ขนนุ่มๆคล้ายๆขนหมาน้อยล่ะ เขตแถวภาคอีสานเนี่ยเพิ่นก็สิเอิ้นว่าเครือหมาน้อย แถวภาคกลางเพิ่นก็สิเอิ้นกรุงเขมา หรือก็แล้วแต่ตามภาษาถิ่นแหละครับ มาพญเดชสิเว้าเรื่องสรรพคุณให้ฟัง ใบนี่ เอาไปคั่นกินนะครับเพราะคั่นใส่น้ำแล้วมันสิคล้ายๆวุ้นครับก็เอาไป สดกิน รักษาโรคกระเพาะนะครับนี่ ซอยดูดซึมสารพิษในลำไส้ ซอยในการขับถ่ายครับนี่ ลดปัจจัยเสี่ยง ของมะเร็งลำไส้ครับนี่ใบของมัน แล้วก็ส่วนรากราก เครือและรากนี่ มีสรรพคุณ แก้ร้อนในครับแก้ร้อนใน แก้ไข้แก้อักเสบ แก้ปวดท้องครับ แล้วก็ลดน้ำตาลลดความดันแล้วก็ สำคัญนะครับ เอาไปต้มกินนี่บำรุงหัวใจนะครับนี่ครับขับปัสสาวะได้พร้อม นี่แหละครับสรรพคุณดีๆของ เครือหมาน้อยหรือกรุงเขมา สมุนไพรใกล้ตัวครับพี่น้องก็ เอาไปเฮ็ดเป็นอาหารก็ได้ครับ พ่อใหญ่เดก็เอาไปลาบกินอยู่ประจำครับนี่ครับเครือหมาน้อย ก็คลิปดีๆมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่เดชเด้อ เป็นกำลังแรงใจมื้อนี้ก็ได้นำเสนอ สมุนไพรดีๆเครือหมาน้อย สวัสดีครับ